เอาสวัสดีครับนี่ครับ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับนี่ครับ ตลาดบ้านยางครับอำเภอวารินชำราบครับจังหวัดอุบลราชธานีนี่ครับเป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับมื้อนี้นี่ครับ หนาแน่นครับมื้อนี้นี่ครับ ควายเลี้ยงครับควายสาวควายทองควายแม่ลูกนี่ครับควายเนื้อ นี่ครับ เมืองโซนนี่ครับนี่ครับคึกคักแห้งนี่ครับบรรยากาศ คึกคักนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อมีตัวใดถือใจเฮานะครับ เอาคอยเลือกคอยพิจารณาเบิ่งนะครับ ให้เหมาะนะครับ เอาท่านใดที่จะมาเบิ่งนะครับตลาดบ้านยางเฮานะครับก็ ถ้าถ้ามาทางวารินเฮาก็แยกตลาดเจริญศรีมาพิบูลครับอยู่ซ้ายมือบ้านยางประมาณสิบกิโลนะครับ อย่าลืมหน้ากากอนามัยครับ วัดอุณหภูมิไข้นะครับจุดคัดกรองเจลล้างมือนะครับเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำรวจอัปเดตราคาควายไปพร้อมๆกันเลยครับไปครับ แม่ครับลูกพ่อ ตัวนั้นบ่พ่อ
เออ
โคมนั่น อืมนี่ครับ
นี่แปดหมื่นหาว่าซั่น
เอาแม่ลูกลูกตัวผู้นั่นเนาะพ่อเนาะ
เออลูกตัวผู้นั่นแปดห้า
แปดหมื่นห้าพันบาทลูกยักตัวละพ่อแม่นั่น
นี่บ่
ครับพ่อ
ประมาณลูกสองในท้อง
ลูกที่สองอ๋อแม่กับผสมแล้ว
สมแล้ว
ได้อีกเดือนละพ่อ
ประมาณนี่ละสองสามเดือน
สองสามเดือนอันนี้ลูกตัวผู้รอดี
เออ
นี่ครับแปดหมื่น
แปดห้าเปิดไป
ห้าพันบาทนี่ครับเอามีเบอร์ติดต่อบ่พ่อ
เออก็ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
หกหก
หกหก
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
เจ็ด
เจ็ด ถูกอยู่เนาะพ่อเนาะนี่ครับอำเภอใดพ่อ
ผู้ม่วง
อำ
สามสิบจังหวัด
อำเภอม่วงสามสิบเฮาจังหวัดอุบลเฮานี่ อืมนี่ครับ ท่านใดสนใจครับเด้อโทรสอบถามต่อรองได้นี่ครับถูกอยู่เนาะพ่อเบอร์โทรเอาโอเคครับพ่อเดี๋ยวไปเบิ่งควายก่อนนี่ครับ เอานี่ครับเพื่อมีใครสนใจ นี่ครับโค้มโตบ่พ่อโค้มโตมานี่ครับประมาณสองสามเดือน นี่ครับเอาโค้มโตมานะครับเด้อนี่ครับ ควายก็สูงประมาณเมตร สามสิบห้าบ่เกินนี่นะครับนี่ครับ ตัวแรกแหกมานเฮานี่ครับแปดสิบห้านี่ครับลำโตยาวอยู่ เนื้อหนังหนานี่ครับผสมโตมาในท้องสองสามเดือนวะนี่ครับอันนี้ลูกผู้เอ่อคอยเลือกคอยเบิ่งเอานี่ครับ เพียหน้าเบิ่งนี่ครับหน้าตา เฉพาะลูกไส้เพิ่นแยกบ่พ่อ จักบาทครับลูกไส้เพิ่น
ตัวห้องสามสอง
อืมเฉพาะลูกไส้เพิ่นสามสิบสองนี่ครับ เอาพอเอาไปเลี้ยงครับลูกไส้ก็รอดีอยู่ <laughs> สามสิบสองห้องไว้เฉพาะแม่เพิ่นเหลือจักบาทครับบัดนี้ เฉพาะแม่เพิ่นเหลือจักบาทบัดนี้
ห้าหมื่นสอง
ห้าสิบสองนี่ครับเฉพาะแม่เอาเต้านมงามดีนะพ่อเนาะครับเต้านมงาม แม่ห้าเออห้าสิบสองนี่ครับแม่ห้าสิบสองลูกสามสิบสอง นี่ครับได้อยู่พอวะนี่ครับตัวนั้นแม่นบ่พอหรือมีแต่โคมเดียว อ๋อนี่ครับ นี่ครับเอาลูกสามสอง เอาทีมงานนี้ยังอยู่ตัวนี้ครับใจเย็นเด็กๆเด้อ นะครับลำตัวหน้าตาได้เบิ่งหน้าตาเป็นไห้นี่ครับ นี่ครับหน้าตาแม่ ลูกนี่ครับเอาเพื่อมีไฟมัก ครับเดี๋ยวเบิ่งอีกหน่อยๆนี่ครับใกล้ๆกัน ตัวนี้แม่นบ่พอนี่ บ่แม่น อืมนี่ครับแม่กับลูกอีกโคมหนึ่ง นี่ครับ ลูกตัว ตัวผู้ นี่ครับถ่ายแม่เพิ่นเอาเดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับ แม่ลูกโคมนี่ใส่ต้องเพิ่นว่า
หาหาหา
ห้าสิบห้าบ่พอ
ครับ
อืมของพ่อบ่ครับ อืมนี่ครับโอ้พ่อเลี้ยงเนาะพ่อเนาะ
ครับบางเที
แม่ลูกห้าสิบห้าลูกจักเดือนนะพ่อนี่
ลูกมันหาเดือน
ห้าเดือนแม่เพิ่นผสมยัง
ลูกผสมเลยครับแม่มันผสมเลยสามเดือน
แม่ผสมได้สามเดือนลูกตัวผู้บ่พ่อหรือตัวแม่
ครับลูกถูกครับ
ลูกตัวผู้ห้าหมื่น ห้าพันบาทห่วยตัวนี้บ่แพงแห้งครับต่อรองได้อีกนี่ครับลูกตัวผู้นี่ครับได้ลูกตัวพ่อแม่นี่
สามครับ
สามตัวเอาแม่ก็ผสมแล้วสองสามเดือนด้วยกัน
สามเดือนครับ
สามเดือนนี่ครับยังบ่ได้รับประกันนะพ่อเนาะ นี่ครับ
รับอยู่
อันแยกแยกอยู่พ่อตัวนี้ได้แยกบ่บ่แยก
บ่ครับบ่แยก
โคมนี่ห้าสิบห้าเอาสายเลี้ยงเฮาพอเอาไปเลี้ยงครับตัวนี้รับประกันอยู่เพิ่นว่านี่ครับ ได้ลูกประมาณสามตัวนะครับลำตัวเนื้อหนังสูงกับประมาณเมตรสามสิบ บวกกันสามสิบสามสามสิบห้านะครับ นะครับลำตัวเนื้อหนังเต้านมงามนะครับเอามีเบอร์ติดต่อบ่พ่อแม่นี่งามๆนี่
นี่
ชื่ออะไรบ่
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สองศูนย์สาม
สองศูนย์สาม
หนึ่งห้าศูนย์สี่
หนึ่งห้าศูนย์สี่ อำเภอใดครับพ่อ
ขุนหาญครับ
ขุนหาญจังหวัด
ศรีเกษ
ศรีสะเกษนะครับ เอาห้าสิบห้าคู่นี่ บ่แยกนะครับราคาบ่แพงแห้ง หน้าตาแม่เพิ่น นะครับเอาเผื่อมีผู้มาก็ไปเลี้ยง ลูกตัวผู้คือกัน อ่ะ โอ้อากาศดีครับมื้อนี้ครึ้มดี หกโมงกว่าๆนะครับ อันนี้ลูกตัวผู้ เอาทางนั้นแม่เพิ่นกำลังต่อรองกันอีกอยู่คมหนึ่งนะครับ อันนี้ลูกตัวแม่ทางนี้ อันนี้แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับอีกโคมหนึ่งสูงกับใกล้เคียงกันประมาณเมตรสามสิบห้านะครับบ่เกินนี่อันนี้ลูกตัวเมียเดี๋ยวถามมึงให้เพิ่นต่อรองกันอยู่ทางนั้นนะครับ ยังคอยถามมึง นะครับแม่ลูกลูกตัวเมียตัวนี้ หน้าตา นะครับหน้าตา กำลังต่อรองบ่แม่ <laughs> ได้แล้วบ่ ได้เท่าไรแล้วแม่เพิ่นว่า อืมเพิ่นห้องไว้เท่าไดแม่ อ๋อ อัน ห้าบ่หรือหก อ๋อเอาเฉพาะลูกชายเพิ่น อืมเฉพาะลูกเออลูกสาวบ่ผิดเฉพาะลูกสาวหมื่นหก อืม นี่ครับต่อรองกันอยู่ ถ้ายกโคมเท่าใดบุนี่ เดี๋ยวถามเมืองไห้ครับเด้อนะครับ อันนี้เพิ่นต่อรองกันอยู่บรรยากาศ ถ้ายกโคมเท่าใดนะพ่อ
ห้าหมื่นเจ็ด
อืมนี่ครับถ้ายกโคมห้าสิบเจ็ดนะครับเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่นี่ครับเบื้องต้นคร่าวๆเฮา นี่ครับปล่อยเพิ่นต่อรองกันก่อนนะครับ โคมนี่ห้าสิบเจ็ดนะครับ เอาพอดีเพิ่นติดต่อรองกันอยู่ครับเด้อนะครับ ย่างต่อนะครับ เมื่อเดี๋ยวเบิ่งห้องในหอยโอ่งเฮา อ๋อ นี่ครับบรรยากาศ <laughs> สาวน้อย <laughs> สาวน้อยหนึ่งหมื่นแปดพันหานะครับกำลังเบิ่งกัน โอ้นี่ตัวที่เด็ดเมื่อนี้ เนี่ยเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พอดี ลูกอ๋อลูกควายดอน อ๋อแม่ลูกกัน อ๋อเดี๋ยวเบิ่งแม่ลูกควายดอน <laughs> กำลังเบิ่งกันพอดี
เพื่อรอน้องลูก
อ๋อควายดอนออกลูกดำนี่ครับพยายามไปดูดนมแม่เพิ่นนี่ครับ แม่ลูก เอาเดี๋ยวยังถามมึงให้จังหน่อย แม่ลูกควายดอนเบื้องต้น นี่ครับ แม่ลูกควายดอนเท่าไหร่ครับ แม่ลูกราคาเท่าไหร่คม ห้าสิบแปดอืมนะครับ เบื้องต้นแม่ลูกดอนเท่าลูกตัวแม่ นะครับห้าหมื่นแปดพันบาทนะครับเดี๋ยวเบื้องน้ำกัน นะครับหน้าตา แม่ลูกดอนห้าสิบแปดนะครับ ม้วนแม่ใหญ่ๆนี่แหละครับ
ของมันพี่อายตัว
อืมตัวนี้บอกของเฮา ใจเย็นเด้อเด็กๆเด้อ โอ้แม่นี่ก็ใหญ่ดีสูงร้อยเท่าไรครับนี่ <laughs> ประมาณร้อยสี่สิบเนาะแม่นี่เท่าไรครับนี่
ต่อยสี่สิบกว่านี่
เก้าหมื่น นะครับลำโตยาวดี อาบน้ำมาอย่างดีเลยนะครับโอ้ ใหญ่ยาวเลยตัวนี้นะครับ หอยเลือดลอยได้หรองัวเอา ไปทางปุ่นที่บักละ ไปทางปุ่นไปทางปุ่นโอ้ยเนาะหมอนี่ ไปทางปุ่น งัวหน่อยลงทางลงมุม ไปเดินเดินเดินไปทางปุ่นละ เดี๋ยวให้งัวไปก่อนครับจังหน่อย งัวเอาไปเขาคอก
ไม่ได้ในบัง
ไอ้ตัวย่านใช่เนาะ ย่าพี่ไอ้
เอา
ผู้ไอ้ถามแม่สาวนั่น
เก้าสิบ
สาม
เก้าสิบสามห้องไว้ แม่สาวหรืออันผสมแล้วครับนี่
บ่ทันผสมกับทองวาง
อืมท้องว่างตอนนี้เอาห้องราคาไปเก้าสิบสามเพื่อมีผู้มักนะครับ ลำตัวขาแข็งเล็บงามนะครับเต้านมซีเนาะสีหัวนี่ครับ หน้าตายิ้มไว้อีละนี่ครับหน้าตาเพิ่น ตาเหลือมเมาเมาเลยครับหน้าตาเพิ่น ถึงครั้งนี่ครับ เอา เมื่อนี้ของเพิ่นมาครับทางนี้ อืมเอาเบอร์โทรฝากไปอีกนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
สามสามแปดศูนย์
สามสามแปดศูนย์นี่ครับ นายหัวโอ่งเฮานี่ครับเอาโคมนี่ของเพิ่นเนาะ นี่ครับตัวนี้ตัวแม่ให้กัน แม่ใหญ่เพิ่นว่าเท่าไหร่ครับแม่นี่ อ๋อนี่บ่ เจ้าของเพิ่น
อันจังหวะจอยจอยจังหวะแม่นสาวน้อยนั่น และ
อืม
สองหมื่นหกพันห้า
อ๋อคุณ
สองหมื่นแปดพันห้าเพิ่นว่าแม่
เอา เออเอาแม่กำลังเบิ่งอยู่
ของข่อยนั่นหมื่นแปดพันห้านั่นศูนย์เก้าข่อยดอก
อืม ตัวนี้บ่สองหมื่นแปดพันห้า อ๋อนี่ครับแม่สาว ครับ สองหมื่นแปดพันห้าโอ้ ปีหนึ่งขาแข็งบักใหญ่เลย นี่ครับหน้าตาลำโตอันนี้แม่เพื่อนบ่ครับ อืม เฉพาะลูกสองหมื่นแปดพันห้าร้อย แม่สาวพ่อเอาไปเลี้ยงอยู่เฉพาะแม่เพื่อนครับบัดนี้
แม่สี่สี่หมื่นห้าครับ
สี่สิบห้าผสมยังครับนี่
สมนะครับม่านเป็นไงครับ
อืมได้ยักเดือนครับนี่
ได้หกเดือนครับ
โอ้ประกันได้เนาะ ประกันม่าน สี่หมื่น หก
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันนี่ครับหน้าตาตัวนี้ประกันม่านได้ ม่านใหญ่แล้วเพิ่นว่า นี่ครับหน้าตาลำโตเอางัวมาโอ้ควายมาอีกพอดีแป๊บนึงครับ ควายใหญ่มา นี่ครับ เอามีเบอร์ติดต่อป่ะครับ จำเบอร์โทรบ่ได้ นี่ครับ เอาบ่เป็นหยังครับนี่ครับเอาแม่ม่านตัวนี้ รับประกันม่าน ตัวนี้สองหมื่น แปดพันห้าร้อยนี่ครับ เอาขอไฟนำนะครับเด้อเพิ่นจำเบอร์โทรบ่ได้เพื่อมีผู้มักแม่ม่านหวยงัวใหญ่ไม่เรา มาอยู่สองงัวตัวนี้ <laughs> นี่ครับไปแล้วงัวเพิ่นนี่ครับเอา ไปต่อครับขอบคุณครับ
แห้งเตี้ยแห้งดีมันบ่ได้เยงใส่เนาะบ่
<laughs> ย่างตัวจักหน่อย ตัวนี้ยังไม่ได้ขายเนาะ อืมไล่แล้วเท่าไหร่ครับตัวนี้ใหญ่ๆนี่
มันเป็นแม่กับลูก
อ๋อแม่กับลูกเท่าไหร่ครับโคมนี่
แสนสองหมื่นห้า
แสนสองหมื่นห้าพันเฉพาะลูกสาวนะครับ
ลูกสาวเพิ่นห้าหมื่นห้า
หาสิบหาเฉพาะแม่บัดนี้
แม่หกห้า
แม่หกหาลูกหาสิบหาโอ้ลูกสาวตัวบักใหญ่บักงามเหมือนกัน นะครับ
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
อ๋อไปจังหน่อยนะครับโอ้ใหญ่คักเว้ย เต็มอัญญะเลย
งาม งามเนาะ
ครับ ขาแข็งดีเนื้อหนัง
เออ
อายุจักปีครับแม่นี่ สูงกับประมาณเมตรสามสิบห้า
ปี ปีปีสามเดือน
สูงประมาณเมตรสามสิบห้าครับปีสามเดือนนะครับ
เออ
แม่เพิ่นผสมยังครับนี่
สมแล้วมีทองในห้าเดือน
อืม แม่ท้องห้าเดือนประกันท้องบ่ครับแม่นี่
ประกัน
อืมผสมโตหรือผสมหลอดครับ
ผสมโต
ผสมโตเอานี่ครับฝากเบอร์ติดต่อไปนะครับเพื่อมีผู้มักนำ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดสองหนึ่ง
เจ็ดสองหนึ่ง
หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง
หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง
เออ
สอบถามต่อรองได้ เอาครับขอบคุณครับนะครับเอานี่แม่แม่สาวหน่อยงามๆครับหน้าตา อันนี้ถ่ายแม่เพื่อนประกันม่านนะครับจังไรก็โทรสอบถามต่อรองมึงเอา เอาครับขอบคุณครับ ม่อนอันเด็กหน่อยทั้งผู้ชายนี่แม่นบ่ บักเทิก บักเทิกบ่แม่นเนาะ ครับบักเทิกเจ้าของบ่อยู่เดี๋ยวเบิ่งอีกแม่นึงใหญ่ๆของเพิ่น ครับบักเทิกหน่อยๆสามตัวสิเบิ่งราคาให้จักหน่อย ย่างไงโอ้นี่ก็แม่บักใหญ่ ห่วยมันเกือบเมตรสี่สิบอยู่บ่ สูสีประมาณเมตรสามสิบเก้า นี่ครับแม่นี่เท่าไรครับนี่ใหญ่ๆนี่
แม่นี่หกหมื่นเจ็ด
หกหมื่นเจ็ดพันบาท ทองว่าง นี่ครับหกหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับถ่ายแม่เพิ่น โอ้ สีสันดี เนี่ยวงเขางาม นะครับเออย่างรอบที่ทางให้เบิกเองเลยนะครับ เนี่ยเหมาะเลย บ่ต้องบอกยาก นี่ครับโชว์หุ่นมันเองนะครับ เอา หกหมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองได้นะครับเบอร์โทรเดียวกัน แม่นบ่ครับ
เออ
คนละเบอร์บ่เอาบอกอีกนะครับท่าน
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองหนึ่งศูนย์
สองหนึ่งศูนย์
ศูนย์หกสี่ศูนย์
ศูนย์หกสี่ศูนย์ นี่ครับเอาเพื่อมีผู้มักนะครับ แต่ว่าบักเทิกหน่อยนี่โมแมนเนาะบักเทิกหน่อยเอาไหมครับพ่อนี่ ตัวนี้บักเทิกหน่อยเจะของมาอยู่นะครับ
คือบ่ใส่เรา
สี่ห้าตัว นี่ครับเจ้าเจ้าของมาอยู่บักเทิกเขา นี่ เทิกล้วนเจ้าของมาอยู่ <laughs> เทิกล้วนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวยามมึงบรรยากาศเขา นี่ครับ โซนนี้จะเป็นโซนเหนือตัวนี้ทางนี้ อันนี้โซนเหนือเฮาทางพุทธนะครับ บรรยากาศโซนเหนือ ต่อรองคือคักคือกันนี่ครับโซนเหนือเฮา เฮ้ยเราพ่อเหลือตัวเดียวเองบ่ครับ
ครับ
อืมนี่ครับ แม่คือกันตัวนี้ แม่นี่เท่าไหร่แล้วพ่อ
โอ้ย สี่หมื่นปลายเท่านั้นนะเฮีย
อืมสี่หมื่นกว่าๆนะครับแม่นี่ ท้องว่างเนาะพ่อเนาะ
เขาว่ามันท้องเลย
อืมเป็นคม
ผมซื้ออยู่นี่แหละ
อ๋อคมโตบ่พ่อ
ครับ
อืม ประมาณจักเดือนเพิ่นว่าครับ
เขาว่าสามสี่เดือนนะ
นะครับลำโตเอา สูงกับประมาณเมตรสามสิบ
คืออีดอกทั้งคือว่าแต่ว่ามัน
อ๋อนมก็อันนี้อยู่เนาะครับ เอาสี่หมื่นกว่าๆสี่สิบห้า นะครับจังมาบายเบิ่งเอา จังมาสังเกตเอาผู้มาขาแข็งนะครับถ่ายเพิ่นเดี๋ยวเบิ่งถ่ายเบิ่งนมให้ นมนมงามอยู่ครับนม สี่สิบห้าห้องไว้ ความสูงกับประมาณเมตรสามสิบสามบวกนะครับ แน่มึงก็คืออยู่
ถ้าถ้ายูทูบ
อืมเอาฝากเบอร์โทรไว้นะพ่อเพื่อมีผู้มักนำ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ด
สี่แปดสามหก
สี่แปดสามหกนะครับเอาเพื่อมีผู้มักต่อรองเอาพ่อบัดนี้ ต่อรองเอาจวงเบิ้งบายเบิ้ง นี่ครับ <laughs> วัยรุ่นเอาตัวนี้ <laughs> นี่ครับ อันนี้บักเทิกสายเหนือเพื่อนเดี๋ยวยางเบิ่งสายเหนือจังหน่อย ยังไงเฮา อืมข้านั่น โอ้สายเหนือหลายแห่งมื้อนี้
เท่าไรเท่าไร
พวนสายเหนือเฮา
เต็มได้ไหม เต็มหก
<laughs> นี่ครับต่อรองกันอยู่ หกหมื่นวะ นี่บรรยากาศมันต่อรองกัน อันนี้สายเหนือเฮานี่ครับเบิ่งเอา นี่ครับ สายเนื้อล้วนตัวนี้ โอ้เนื้อตัวละล้อกันเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ได้เท่าไรละพ่อ <coughs> ตัวละเท่าไรพ่อ
ว่าเจ็ดหมื่นสอง
อืมสองตัวนี่เจ็ดหมื่นสองนี่ครับตัวบักใหญ่เลยตัวนี้โอ้ ถือตัวละสามสิบหก แม่นบ่พ่อ
ต่อได้ต่อได้ว่าหนึ่ง
ต่อได้ว่าหนึ่งอีกนี่ครับบักเทิกล้วน นี่ครับหน้าตาโอ้ นี่ครับรอๆทั้งนั้นเลย สูงกับประมาณเมตรสามสิบสามบวกนะครับหน้าตา คู่นี่เจ็ดหมื่น
สอง
สองพันบาทนะครับต่อได้ ต่อได้เป็นว่าพอว่า
ต่อได้เป็นว่า
นะครับสองเถิกเข้านะครับ โอ้แล้วเอาการนะครับแต่ละตัวเอาเบื้องต้นเข้านะครับฝากเบอร์ที่ต่อไปในพ่อเพื่อมีผู้มัก
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ดสาม
หนึ่งเก้าหนึ่งแปด
หนึ่งเก้าหนึ่งแปดนะครับคู่นี้ต่อรองได้หลาย เอาครับขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับนะครับ นะครับรอๆเลยแต่ละตัวนะครับ เนี่ยผูรอๆนี่ครับถ่ายเพื่อน ถ่ายบักใหญ่เลยนะครับแต่ละตัวเอา เพื่อมีผู้มักนะครับล่ำตัวหน้าตา นะครับ โอ้หลายครับแม่นี่นี่ครับบรรยากาศ เอาราคาเบื้องต้นเฮานี่ครับ เดี๋ยวถามเพิ่นเบิ่งให้อีกจักหน่อย เอ้เนี่ย อากาศครึ้มแหน่จักหน่อยครับเด้อมื้อนี้นี่ครับอากาศครึ้ม นี่ครับท้องฟ้า ครึ้มครึ้มนะครับ อากาศเย็นสบายครึ้มดีนะครับ เอา โซนเหนือเฮาก็สิประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปต่อครับขอบคุณครับ เอาบักเทือกล้วนนี่แหละครับสันก้อนนี่ครับเบิ่งบักเทือกล้วนก่อนจักหน่อยนี่ครับ สายเหนือสายขุนเฮานี่ครับไล่ละเท่าไหร่ครับพ่อ ไล่ละเท่าไหร่ครับ
ไร่ละสองหมื่นโอ้สามหมื่นหกพัน
ห่วยอย่าว่าสองหมื่นไหม <laughs> ตัวบักใหญ่สามหมื่นหกพันบาทครับต่อตัวนี่ครับ ตัวบักใหญ่เลยพ่อบอกพิษนี่ครับ สูงเมตรสามสิบบวกนะครับสามสิบห้า รายละสามหมื่นหกพันบาทนะครับบักใหญ่ๆเลยนะครับ เอาอันนี้อัปเดตราคาฝากพี่ฝากน้องครับเด้อนะครับอันนี้ราคาห้องไว้นะครับ นี่กำลังต่อรองกันอยู่สามหมื่นหกพันบาท เทิกล้วนสองตัวของพ่อเพิ่น นะครับในในห้างกำลังต่อรองเอา อืมนี่ครับ ผู้ ควายเนื้อนะครับเอาเบอร์โทรพอเพิ่นมีครับเด้อนะครับไปต่อครับผมครับ แม่กับแม่บ่ครับ ตัวแม่ทั้งสองเลยตัวนี้ <laughs> นี่ครับ แม่ทั้งสองเลยตัวละเท่าไหร่ละพ่อแบบนี้
ต้นละหมื่นห้า
ตัวละ
หมื่นห้าต้นละหมื่นหกพันห้า
ตัวละหนึ่งหมื่นหกพันห้า
สอง
สองหมื่น ตัวละสองหมื่นหกพันห้าราคาเดียวกันเลยบ่พ่อ
ครับราคาเดียวกัน
โอ้นี่ครับราคาเดียวกันเลย ตัวละสองหมื่นหกพันห้าร้อยนี่ครับ อ๋อตัวบักใหญ่ นะครับสูงประมาณเมตร สามสิบนะครับบ่เกินนี่นะครับ นะครับไม่เกินเมตรสามสิบนะครับ หันมาให้ยังอีกละฮะนะครับ ตัวแม่ทั้งสองเลยตัวละสองหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับ อ้าวผู้มักเอาควายนะครับที่พร้อมเนี่ยไปเลี้ยงนะครับเลี้ยงให้มันอ้วนแล้วก็มาขายใหม่ นะครับ แบบนี้ละ ราคาพอฟังนะครับ ราคาบ่แพงแห้งแล้วพอเนาะนะครับพอซื้อพอขายกันนะครับสองหมื่นหกพันห้าร้อยต่อรองได้อีกเล็กน้อย
ต่อรองอีกเล็กน้อย
เล็กน้อย <laughs> ต่อรองได้เล็กน้อยนะครับเพราะว่าราคาบ่ได้สูงแห้งนะครับเอาไปเลี้ยงให้มันอ้วนๆก็จะมาขายอีกเนาะพอเนาะ นะครับเอา นี่หน้าตาเพิ่น ครึ่งครั้งดี <laughs> เอามีเบอร์ติดต่อบ่พ่อ
มีอยู่ครับ
เอาฝากไว้นะครับพ่อ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
หกสามสองศูนย์
หกสามสองศูนย์
ครับ
อำเภอใดครับพ่อ
ศรีรัตนะ
ศรีรัตนะนะครับสองหมื่นหกพันห้าร้อย ต่อรองได้เล็กน้อยนะครับเอาสายเลี้ยงเอา <laughs> พอเอาไปเลี้ยงครับครูนี่นะครับ
เอาไปเรียก
พอเอาไปเลี้ยงนะครับ ไปกินอาหารจักหน่อยนึงนี่เหมาะแล้วก็เอามาใหม่นี่ครับงามๆ เอาสองหมื่นหน่อยๆนะครับ เอาของพ่อเดี๋ยวเบิดแล้วบ่
ยังบ่
โอ้ขายดีนะพ่อเนาะ
โอ้ย คนซื้อหลาย
อืม นี่ครับ
รายได้ ขายยากเขาขายยาก
ครับ
ของจอย
ครับ เอาครับขอบคุณครับพ่อนะครับ เดี๋ยวย่างมึงบรรยากาศน้ำกันนะครับ เอาหมอนั่นคือจุงอันควายหน่อยมาแล้วเนาะบัดนี้ <laughs> ขายแล้วบ่นั่น
ย่างย่างครับ
เท่าไรล่ะเนี่ยนี่
เงินหัวปัญหาครับ
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ได้ล่ะเทิกหน่อยตัวนี้ แม่บ่ แม่น้อยเอาแม่สาวหน่อยตัวนี้ สาวหน่อยเอากำลังส้นเลย น่แม่สาวน้อยหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย แถมให้ ต่อรองได้ หมื่นหมื่นอันหมื่นเท่าไรขายเพิ่นวะ หมื่นเท่าไรขายนี่เพิ่นวะ
ห้าพันก็ขาย
หมื่นห้าพันก็ขายแล้วว่าสั่น นี่ครับหน้าตา มันจักเดือนนะเนี่ยนี่
สามสี่เดือน
ประมาณสามสี่เดือนนะครับหน้าตา หนึ่งหมื่น ห้าพันมองเอาเงินเลย นะครับหน้าตา ห้องให้ยังอีละ ห้องหาแม่ เอาเหลือตัวเดียวบ่ครับมื้อนี้เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์หกเก้า
ศูนย์หกเก้า
สองห้าเจ็ดสี่ครับ
ยังนะ
สองห้าเจ็ดสี่
สองห้าเจ็ดสี่ ว้ายแห้งห้องดังมานี่
งานเมื่อบาทเนี่ยครับ
โน้หน่อยนี่ นี่ครับบรรยากาศเฮ้ามื้อนี้คืมแน่จักหน่อย นี่ครับจะเจ็ดโมงเช้าแล้วแต่ว่า อากาศยังขรึมอยู่นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำเด้อครับเด้อนะครับจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้นำนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวชมชมบรรยากาศต่อนะครับ มื้อนี้นะครับ
ผู้ที่ซื้องัวเป็น งัวเถิดเนาะงัวเถิดในราคาสองหมื่นหกพันห้าร้อยครับเอาเงินไปจ่ายให้เพิ่นอยู่รถไปได้ครับ
แต่ของอยู่แน่บ่อยู่แน่คือกันตัวนี้ท่านี้ก็ได้
ผู้ที่ซื้องัวเถิดในราคาสองหมื่นหกพันห้าร้อยทะเบียนหกสองสามแปด
เดี๋ยวเบิ่งแม่ลูกนำนะครับ
หกสองสามแปดนำเงินไปจ่ายค่างัวเถิดต่อสองหมื่นหกพันห้าร้อยอยู่รถครับ
แม่ลูก ลูกตัวผู้ ตัวนี้ว่าแม่ลูกครับนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ราคาเท่าไหร่ครับนี่ อันนี้แม่ลูกว่าแม่นี่บอก
บ่แม่นของผมบ่แม่นของผมเลย
อ๋อ อันนั้นของเพิ่นเนาะเอาอีกคมหนึ่งยังว่า
แม่น
อันนั้นบ่ลูกน้อยนี่บ่
แม่น
โอ้อากาศคืมในยังน้อยมื้อนี้นี่ครับ
ฝนบ่
แม่ลูก
มาวันจันทร์
เปิดราคาไว้
ห้าเจ็ดครับ
ห้าสิบเจ็ด
บ่รวมค่าส่งเด้อ
บ่รวมค่าส่ง คุยกันอีกอันโลละสิบสามถึงสิบห้าบ่ค่าส่ง
ยี่สิบห้าบาท
สิบห้าบาทค่าส่ง ราคาสมาชิก
ครับ
นี่ครับ แม่ลูกลูกตัวแม่ตัวผู้นี่
ลูกแม่แม่กับแม่
ลูกกับแม่แม่กับแม่ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับต่อรองได้เล็กน้อย
แม่น
นะครับลูกแรกลูกสองครับนี่
ลูกแรก
ครับหน้าตา
เอาคอยเว้าคอยจากกันเด้อมาเขียนหนังสือ
นี่ครับ
สาว
ลูกกับลูกตัวแม่
แม่นตอนนี้ท้องว่างขึ้นได้บางท้องหมู่นี่
อืมนะครับลูกยังหน่อยกำลังขึ้นแล้วตัวนี้แม่นบ่บ่แม่น
บ่แม่น
เอาแม่ลูกห้าหมื่นเจ็ดพันบาท เอาคุยต่อรองกันได้นะครับฝากเบอร์ที่สอบอีกนะครับ
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
เจ็ดหกเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ด
สี่สี่เจ็ดหนึ่งครับ
สี่สี่เจ็ดหนึ่งนี่ครับต่อรองได้นะครับแม่ก็สูงประมาณเมตรสามสิบห้าบวกอยู่สูสี
แม่น
นี่ครับ
สามสิบหก
ประมาณสามสิบหก <laughs> นี่ครับเอาครับขอบคุณครับนี่ครับ เอาในละทีมงานไปเบิดแล้ว นี่ครับ โอ้
ฝ่ามือ
คืมคืมดี
เจ๊จอย
ก็พาอยู่มาวันจันทร์เลย
เจ๊จอยบ้านสนามชัยไปยับรถนะครับ
อ๋อพายุมาวันจันทร์บ่ครับว่า อืม
ว่าเขาก็โทรมาอยู่แม่
อ๋อคมนี่บ่
อืม ช่องเจ้า
อืมครับครับเอา
จังไรก็จังว่ากัน
ครับครับโอเคนี่ครับ ยางต่อหอยขายเราบ่พ่อ โอ้สุดยอดเลย หมดเรียบร้อยแล้ว
สั้นโว้อีกแล้ว
ท่านที่ขายกล้วยครับพ่อล่อขาว
สั้นโวยแล้วโอ้ สายควายหน่อยเฮาเวิร์ดเรียบร้อยเพิ่นว่าพ่อเพิ่น
ผู้ขายกล้วยพ่อล่อขาวในราคาสองหมื่นสี่
นี่ครับสุดยอดแฮง โอ้เอาเบิ่งบรรยากาศน้ำกันต่ออีก
ให้ท่านไปเอาเงินอยู่ท้ายรถเด้อตะเกียเป็นสีเมื่อ
โอ้ขายเบิดเรียบร้อย
พ่อล่อขาวในราคาสองหมื่นสี่สำหรับผู้เป็นเจ้าของกล้วยเป็นผู้ขายครับตะเกีย
อันนี้สายบ่พูอีบ่นี่ พูล้วนบ่ทางนั้น ตัวนี้เท่าไหร่นี่นี่
เดี๋ยวนี้ตะเกียเพิ่นเอากล้วยขึ้นรถแล้วเบิดแล้วเดี๋ยวนี้ม้วนมันขึ้นก่อนนะมันสิล่ม
สองหกห้า บ่ เอานี่ครับ สองหกห้าห้อย อันคือขึ้นมาเรื่อยเนาะบัดนี้
พ่อล่อสีเอาราคาสองหมื่นสี่ผู้เจ้าของ
นี่ครับสองหกห้า ผู้น้อยสูงเมตรเศร้า ตัวนี้เลยราคาเท่าไหร่
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันยกแก่งเลย สองหกห้าซ้ำกันนี่ครับ
ไปเอาเงินครับไป
สองหมื่นหกพันห้าร้อยความสูงกับใกล้เคียงกันประมาณเมตรเศร้าหาบ่เกินนี่
ท่านเจ้าของรถที่ครับทะเบียนหกแปดหนึ่งสองอุบลเนาะ
ขึ้นมาเรื่อยคือเป็นแต่ฝนตกแถวนอกบัดนี้
โชเฟอร์หกแปดหนึ่งสองบลาทนีครับไปยับรถนะครับ
นี่ครับ อ่ะท้องฟ้า
โชเฟอร์รถที่ครับทะเบียนหกแปดหนึ่งสองบลาทนีครับยับรถด่วนครับ
อากาศขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนี่ครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อย นี่ครับ เอานี่ครับ เผื่อมีผู้มักนะครับชื่อเบอร์โทรได้ป่ะครับ
อ่าบ่บ่บ่
จำเบอร์โทรมาได้นะครับหน้าตาเพื่อน หน้าตาควายนะครับยิ้มให้ นะครับ เนาะพอดีของพ่ออีกผู้หนึ่งเพิ่นขายเบิดแล้วบอกผู้ล้วน นี่ครับเอายางมังต่อครับบรรยากาศเท่า <laughs> ซื้อไปเลี้ยงมาพ่อหรือมาขายนี่ อืมนี่ครับ ผู้น้อย ระวังมันเหยียบเล็บนะครับเด้อ <laughs> ราคาเท่าไหร่พ่อนี่ สองหมื่นสี่พันห้า
ท่านที่เป็นเจ้าของกล้วยนะครับว่าขายกับพ่อล่อขาวในราคาสองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นี่ครับตัวนี้
ผู้ใดเป็นเจ้าของเป็นผู้ขาย
สูงเมตรเศร้า
นำใบซื้อขายไปรับเงินครับไว้แต่แกไปรับคุณเล่นเบิดแล้วเดียวนี้กล้วยมันสิล่ม
ประมาณนี้ นี่ครับ เอา กำลังต่อรองกันได้โคมรู้เดือดแห้งต่อรองกันสุดยอดเลย เอาเป็นยังไงพ่อ แม่ล้วนผู้ล้วน นี่ครับไล่ละเท่าไหร่พ่อแบบนี้
อยากขายก็ ก็ยาก
ตัวนี้สองสอง
ขายแล้วไปเอาเงินเอาเงินก็ยาก
อืม ตัวเทิร์กบ่พ่อ ตัวเทิร์กตัวแม่มั้นี่
สำหรับท่านใดขายงูขายควายครับเสียแสงนะครับ
ตัว ตัวเทิร์ก สองหมื่นสองตัวนั้นหมื่นแปด
ท่านใดขายง่อยเสียแสงสอเสือครับ
ตัวนี้ละพ่อ เสียงอย่างนะ
เอาง้อก็ก็ครับเป็นสัญญาซื้อขายครับรับเงินครับ
สองห้าห้า เสียงฟ้าบ่พ่อ เสียงฟ้าห้อง นี่ครับเบื้องต้นครับแล้วตัวนี้นี่ครับ สองหมื่นสองหมื่นแปดสองหมื่นสอง นี่ครับเบื้องต้นเฮาเดี๋ยวเบื้อง จักหน่อย ครับ นี่ครับ เอาเบอร์โทรบ่มีครับเด้อย่างต่อเดี๋ยวเบิ่งห้องพญายแตะเป็นยังไง พญายแตะคนรอยิ้มไว้นะตี้
พ่อใหญ่แต่สิขายควายงามควายน้อย
ควายแม่บ่ตัวนี้
ควายแม่
โอ้มื้อนี้ควายแม่
มาพอเอาสีมา นี่หมื่นกว่าบาทเท่านั้น
แม่สองผู้หนึ่ง
เออสาม
นี่ครับตัวผู้เท่าไหร่พ่อ
เถิกเถิก
บักเถิกเท่าไหร่นี่
พ่อใหญ่แต่บอกถึงกันสองหมื่น
สองหมื่น
เออต่อรองได้
ตัวแม่น้อยนี่เด้
อีเมหน่อยหกพันห้าหมื่น
หมื่นหกพันห้า
เออสิขายให้พ่อใหญ่ล้านนี่ล่ะ
อ๋อแม่ใหญ่นี่เด้
อีเมใหญ่นี่สองสองหมื่นเจ็ดพันห้า
อืม
แม่สาวงาม ตัวนี้เพิ่นให้ห้าพันกว่านี่สิขายให้พ่อใหญ่ล้าน
นี่ครับหน้าตาลำตัว
พ่อใหญ่แต่
เอานี่ครับพญาแตะเฮา
เออโลโลนี่ล่ะ
พญาแตะรอๆอีก
เก้านี่ล่ะมันเบิดอะไรอีนี่ยังสามโตนี่ เออให้ให้พ่อใหญ่นี่
เอานี่ครับ กำลังจะขายเพื่อน
เบอร์เก้าหนนะ
ครับโอเคพ่อ
ท่านไผต้องการมาด่วน
พอวิทย์มายับรถนะครับพอวิทย์
นี่ครับ
น้อน้อน้อ
โอเคครับพ่อ
สองหนึ่งศูนย์ยับรถครับ
เออ ว่าถ้ามีตีบไผ่ได้ที่มีตีบ พ่อใหญ่แต่ได้ละนี่ เห็นแล้วบ่
นี่เห็นตัว
พ่อใหญ่แต่ไปโดโล
นี่ดิแน่มึงที่ไหน
โอ้มันดีดีเฮ้ย
<laughs>
พ่อพ่อ
นี่เรียนมา <laughs> นี่ครับบรรยากาศห้องมือนี่
เออน้องกาย
อ๋อ ซื้อขายกัน
น้องกายกินข้าวแล้วป้าน้องลงมาเลยคนที่ตกเลยนี่
นะครับ ฝนสิตกได้แบบนี้ ฝนสิตกอีตัวนี้ ห่วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเด้อนะครับ มื้อนี้นะครับ ฝนสิตกแล้วคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับขอบคุณครับ